คนเยอะจังวะ กูจะได้เจอหมอเมื่อไหร่ มาตั้งแต่เช้า นี่มันจะเที่ยงแล้ว
ยายเป็นอะไร
เป็นคนข้างบ้าน
เอ้าแล้วยายมาตรวจอะไร
ไม่ได้มาตรวจอะไร จะมาบอกว่าบ้านหมอไฟไหม้ มารอคิวตั้งแต่เช้า
ขอบใจนะยาย
ปะ
สวัสดีครับยายวันนี้มาปรึกษาเรื่องปัญหาสายตาใช่ไหมครับ
อุ๊ยตายเก่งสมคันล่ำลือจริงๆด้วยรู้ได้ไงหมอยังไม่ทันตรวจเลย
เออก็เมื่อกี้ยายยกมือไหว้ตู้เย็น
หมอก็พูดไปเรื่อยเมื่อกี้ฉันไหว้หมอหมอยังรับไหว้อยู่เลยยังจะมาถ่อมตัวนะ
เออ
คิดยังไงหมอถ้าไม่ให้ฉันรอคิวนานขนาดนี้บ้านแกก็ไม่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแบบนี้หรอก
บ้านป้าก็โดนไฟไหม้เหมือนกันแทนที่จะโทรหาดับเพลิงดันไปต่อแถวหน้าห้องตรวจแล้วเมื่อไหร่จะรู้เรื่อง ผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอก
ข่าวดีคืออะไรหมอ
ข่าวดีคือผลตรวจร่างกายไม่พบสิ่งผิดปกติครับ
แล้วข่าวร้ายละหมอ
ข่าวร้ายก็คือนี่ไม่ใช่ผลตรวจของยาย
โอ้หมอแล้วนัดมาทำไมเสียเวลาเล่นไพ่
อาการของคุณยายเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่นิสัยอาจจะยังนะ
ต่อไปนี้ยายต้องงดดื่มแอลกอฮอล์น้ำหวานน้ำอัดลมกินแต่น้ำเปล่า
งดอาหารทะเล งดทานบุฟเฟ่ต์ งดเที่ยวนอกบ้าน งดเที่ยวต่างจังหวัด ให้นอนแค่บ้านตัวเอง
ทำไม่ได้สักอย่างสั่งงดเยอะขนาดนี้สรุปฉันเป็นอะไรหมอ
อ๋อ ยายเป็นผู้มีรายได้น้อย เดี๋ยวคนไข้ถอดรองเท้าแล้วไปชั่งน้ำหนักหน้าห้องตรวจนะครับ
โอเคหมอถอดรองเท้านะ
ชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ
สองขีดค่ะหมอ
น้ำหนักเหรอ
น้ำหนักรองเท้า
ผ่าตัดครั้งแรกไม่ต้องตื่นเต้นนะสมพงษ์
ตื่นเต้นมากหมอแต่ว่าป้าไม่ได้ชื่อสมพงษ์นะ
สมพงษ์เป็นชื่อหมอเอง
หมอแล้วป้าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
ป้าจะอยู่ได้อีกหนึ่งชั่วโมง
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
เพราะคลินิกปิดหนึ่งทุ่มคลินิกปิดหนึ่งทุ่ม
นี่ก็หกโมงเย็นแล้ว
วันนี้มาหาหมอด้วยเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้เป็นอะไรนะหมอมือซ้ายชา
แล้วมือขวาล่ะ
กาแฟ
นี่คือกระดูกต้นคอของคนไข้นะครับ
เชี่ยแล้วหมอใส่มันกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวป้าไปโดนอะไรมาอาการหนักเลยวันนี้
หมอเห็นเสาไฟฟ้าหน้าโรงพยาบาลไหม
เห็นครับป้า
แต่ป้าไม่เห็นเลยชนเข้าจังๆเลย
คนไข้มีคำถามอะไรจะถามหมออีกไหม
มี
สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่
แปดได้เก้า
ทำไม
ก็ป้าคิดเกินเลยกับหมอ
อย่าลืมกินยาตามที่หมอสั่งนะ
ยานี้จะต้องทานไปตลอดชีวิตเลยวันละเม็ดใช่ไหมหมอ
ใช่ครับวันละเม็ด
แต่ว่ายาที่หมอให้มามันมีแค่สามเม็ดเองนะ
นั่นแหละครับกินแค่สามเม็ดแค่นั้น อ้าวคุณป้าเมื่อวานทำไมไม่ไปพบหมอตามนัดครับ
เมื่อวานป้าก็ไปตามนัดนะพอเดินไปหน้าห้องตรวจที่ประตูเขียนว่าเลื่อนก็เลยกลับบ้าน
ได้ยินเสียง
จุ๊บจุ๊บจับจับจากในครัวเสียงอะไรหรอ
พริกหอมกระเทียม <laughs> หมอมาช้าเพราะว่าเมื่อกี้ลิฟต์ค้างสิบนาทีนะป้า
เหมือนป้าเลยหมอเช้าบันไดเลื่อนค้างป้ายืนรอตั้งสองชั่วโมงกว่าช่างจะซ่อมเสร็จค้างอยู่ตรงบันไดเลื่อนตั้งนาน
สวัสดีครับคุณป้า รอนานไหมครับ
รอตั้งนานทำไมหมอมาช้าจัง
มันเป็นจรรยาบรรณของแพทย์ที่ว่าคนไข้ต้องมาก่อนเสมอ คนไข้ต้องมาก่อนเสมอ